Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง
SatangandDon Channel
ใช่ครับนี่อยู่กับช่องสตางค์เอส Channel นะครับ วันนี้ก็คือเราจะมาทำอะไรดี เราจะอะไรดีไปหมู่บ้าน เอ็ม พี ซี ไหมครับอ่าวันนี้เราจะไปหมู่บ้าน เอ็ม พี ซี กันนะครับ ผมได้หาพิกัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะคะขอดูแป๊บนึงพิกัดอยู่โอเคเจอแล้วครับพิกัด เอ็ม พี ซี เนี่ยจะมีสองแห่งนะครับ จะมีพิกัดที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ กับ เก้าร้อยสี่สิบ และอีกพิกัดหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยแปด กับ หกร้อยยี่สิบ นั่นเองนะคะท่านผู้ชม เราจะไปที่ไหนก่อนครับ
หมู่บ้าน เอ บี ซี
ไปจุดหนึ่งหรือจุดสอง ถ้าจุดสองต้องข้ามแม่น้ำไปแต่จุดหนึ่งเดินไปได้ครับ
เออเอาจุดหนึ่ง
โอเคครับ เราไปหมู่บ้าน เอ็ม พี ซี กัน
จุดหนึ่งว่าไม่เช้าได้สามด้วย
นี่ครับแล้วก็ enchant พวกดาบแบบว่าไอ้นิดนิดหน่อยหน่อยเลยนะครับไปพี่น้องไปหมู่บ้าน เอ็ม พี ซี ไปหนึ่งนะเพื่อน
เป็นเนี่ยเป็นนี่นะคะเป็นนี่
จำไม่ได้ว่าไปทางไหน
เป็นนี่ครับกูขอลองก่อน
ลองกับเข้า creeper เนี่ยลองกับ creeper เลย ลองกับ creeper creeper โอ้โหไกลไปไกลมากโอ้โหทำไมมันแหลกขนาดนี้โอ้มันขึ้นไม่ได้แมงมุม แมงมุมลายตัวนะโอ้โหแมงมุมตีทีเดียวตายเลย creeper มาสิจ้าน้อง creeper น้อง creeper น้องเปอร์น้องเปอร์น้องเปอร์โอ้โหน้องเปอร์ตายละนะปะ
อันนึง
นี่ค่ะท่านผู้ชมก็คืออันนี้มามาก่อนก็คือจากของนะครับ
ไม่ได้
จากบ้านเก่าตรงนู้นนะคะ เห็นไหมครับตรงนู้นนะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ของเอาของแบบทั้งหมดเนี่ยแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอามาย้ายวางไว้ที่ใหม่แล้วนะคะอันนี้ค่อยมาของ
ไปมุมแบบ
ก็ของเราต้นเราจะนอนบ้านเก่าจะเราจะมานอนที่อันนี้ไปนอนที่บ้านเก่าดีกว่านะคะไป
ฉันก็ว่าเก่าดีกว่า
เราไปนอนกันเลยไปกระโดดกระโดด
ปุ้ง
กระโดดกระโดดกระโดดโอเคอ้าวนอนไม่ได้นอนไม่ได้โอเคนอนได้แล้วนะคะเดี๋ยวตอนตอนเขาตื่นมานะคะเราก็จะไปหมู่บ้าน เอ็ม บี ซี กันนะคะใช่ไหมครับพี่โดน
ใช่
ทำไมมันนอนทำไมมันนอนช้าจังโดนนอนยังเนี่ยนอนยังครับเอาโดนทำไมไม่นอนนะก็ว่าอยู่ทำไมยังไม่ตื่น <laughs> อะไรจักรจี้เหรอไป
เลินเลย
โดนมีอาหารไหมอ่ะอ๋อยังมีอาหารอยู่
หนูหนูมีพี่คะหนูมีเบอร์รี่
ไป เราไปเราไปหมู่บ้าน เอ็ม บี ซี กันเถอะ
โอเค
เราไปหมู่บ้านขี่ม้าไปไหมอันนี้เป็นม้าที่เราจับไปนะครับ
เออโอเคโอเคขี่ม้าไปต้องขี่ม้าหนูอ่ะ
โอ้ขอโทษจ้ะ ม้าเธอสีอะไรไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ได้
ขี่ม้านี่ขอขอปิดประตูก่อน
อืม ขึ้นมาขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาเร็ว
พี่นางพี่นางครับพี่นางพี่นางเดินเดินปิด นั่นมัน
จะไม่ลืมปิดหรอกพี่น้องคุณแล้วตามมาไปที่พิกัด หนึ่งร้อยแปดนะครับตามมาฝั่งนี้ตามมาครับ
พี่นะครับ วางเรื่อย
โอ้ ตามมาครับ
อ่ะพี่นะครับหนูตกหลุมอ่ะเราด้วย
ตามมาระวังนะ
อี
ตัวนี้ม้าไม่รู้ขี่ได้ไหมโอเคม้าขี่ได้ตามมาเฮ้ย เอาม้ามันผลักออก
มันมันต้องดัน มันต้องไม่ต้องสร้างสะพาน
ไม่ เราก็จะไปกันแบบอย่างเงี้ยอ่ะน้องมา
พี่นะครับพี่นะครับพี่นึงนะ
ขอขี่กันหน่อย อะไรอ่ะ
อุ้ยหนูหนูขึ้นไม่ได้อ่ะ
ระวัง ใช้ดาบตีดิพี่โดนพี่ยังเอ็นชาร์จดาบไปให้แล้ว ดาบตีระวังไปตีโดนน้องม้าน้องม้าตายไม่รู้นะ
นี่ไง
เราค่อยๆดันม้ามา
เฮ้ยนะคะหนูหนูได้หนูได้ผลหอย
ดันดันม้ามาเลยครับ
หนูหนูดันหนูแต่หนูดันดันไม่ได้อะมันมันมันเข้ามาเข้ามาที่บ้านหนูอ่ะเอ้ยอย่าลงมา
อย่าใช้ดาบถือเอากดอย่าอย่าถือดาบถือมือเปล่าแล้วขี่เอาครับ
ไม่
แล้วก็ขี่แล้วก็รีบวิ่งอ่ะกดกดม้าวิ่งอ่ะกดขี่ดิ เดี๋ยวเราก็วิ่งมาเออนั่นแหละระวัง
วิ่งแล้วอ่ะพี่นะครับ
พยายามไปช่วย
วิ่ง
เฮ้ยอะไรเธออย่าดันข้างหน้าม้าดิรู้แล้วทำไมถึงม้ามันเดินถอยหลังก็เธอไปดันหน้ามันมาไง น้องม้าเดินไป เดินไป เดินก้นโอเคเดินไป
มันดื้ออ่ะ
ไป ก็ม้าใครจับมาล่ะ นี่เอาไปเอาม้าเอาม้าพี่ดังอ่าอ๋อโหขึ้นมาข้างบนเลยนะครับน้องม้าตามมาก่อนแล้วก็ไปที่พิกัดหนึ่งร้อย
ก็ ไม่มี
มันไม่ค่อยปลอดภัยเลยแถวนี้
เหลือ
เอาน้องม้าฝากไว้แถวนี้ไหมแล้วเราก็เดินไปเอาไหมนนท์
เออพี่ดาวเขาไม่เอาอ่ะเอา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 เก็บไว้ที่บ้านก่อน
เพียงม้าฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องม้ามันจะเฮ้ยน้องม้าอย่าเพิ่งไป น้องม้าน้องม้าน้องม้าลงมาในนี้
ถ้ามันของอื่นได้
เดี๋ยวขุด
พูดเองครับ
ขุดทางให้
โอ้
ขุดทางไว้แล้วพี่นางขุดทางไว้แล้วนะ นะ
ไม่ขึ้น
ไปไปรถไป
พี่นายนะครับหนูมีดินพี่นางครับหนูมีดิน
เออเออพี่นางไปแล้ว
มาเราด้วยพี่นางครับเป็นนึงเป็นนึงนะรอรอหนูก่อนหนูขอเอาเอาของเก็บไว้ในตัวก่อน
หนึ่งพิกัดที่หนึ่งร้อยแปด โอ้โหไปไกลเลยครับ
นะครับเราด้วยที่โอ้หนูอยากสีดัง เอ้ยไม่ไม่ ถึงยังอ่ะ พี่ตังเรารู้สิโอ้ยเจอถ่านโอเค
ไม่ทันไม่รู้นะครับมันโดนที่นำไปก่อนนะ
พี่ตัง
เพราะตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว
ก็รอหนูด้วยสิ
เธอก็กดวิ่งรัวๆดิ
ก็หนูกดก็หนูกดวิ่งไปสองครั้งแล้วแต่เมื่อก็กดวิ่งรัวๆแล้วอ่ะ
ไม่ค่อยๆเดินตามมาถึงพิกัดที่หนึ่งร้อยแปด อีกไกลเลยบอกเลย ตอนนี้เก้าร้อยแล้ว เข้าสู่ไบโอมใหม่แล้วครับ
พี่ตัง
เย้วู
พี่ตังก็อยู่นิ่งๆก่อนให้ให้หนูเห็นชื่อก่อน
้ อาหารหิว
โอ้โห พี่ตังเดินไวอ่ะ
อะไร เอามาเดี๋ยวกด ที พี ให้ แล้วก็เดินเร็วๆเลยนะ เดินเร็วๆเดินตามมาเลยเร็วๆให้สุดให้เร็วที่สุด
พี่ตังก็อยู่นิ่งๆให้หนูเห็นชื่อก่อนสิ
เธอก็กดวิ่งเร็วดิโดน อ่ะเครื่องพยายามไปเล่นมาแล้วเดี๋ยวเครื่อง เดี๋ยวที่มันวิ่งไม่ วิ่งไกลไม่ได้ได้ไง เนี่ยมันก็วิ่งไวเอง เนี่ยโดนดูโดนดูกดอย่างนี้นะกดปุ๊บปุ๊บอย่างนี้แล้วก็รีบวิ่งเลยกดสองทีกดอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บวิ่งเออไหนเห็นมันก็เร็วเอง
นี่นะครับนี่
เดินไปเลยไม่ต้องหยุดรอหรอกเพราะเธออะ
อ้าว มัน
นี่พิกัดหนึ่งร้อยโหยังแปดร้อยอยู่เลย ให้ทำประตูนรกมาแล้วเนี่ยมันจะได้เร็วๆ
เขาไปโผล่ที่หมู่บ้าน เอ บี ซี
ใช่ หิวข้าวมีอะไรกินไหมแถวนี้ ไปหาพวกแกะพวกไก่อะ
นะคะไปนะหนู
น้องแกะน้องไก่ไม่มีเลยแถวนี้ มันมีข้าวอันนี้ไงจะน้องหมู น้องหมู เขาเป็นอาหารดิบตอนแรกนึกว่าจะเป็นอาหารสุก
หิวพี่นะคะนะคะเป็นนะหิว
มันก็หิวเพื่อไม่มีอะไรกินแล้วนะ ไปที่พิกัดหนึ่งร้อยกันเลย
พี่ดังพี่ดังพี่ดังรอ
นี่ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มาถึงที่หมู่บ้าน เอ็มพี
ว่าเอบีซีเฮ้ยนะคะหนูหนูตัวโจรอ่ะ
ซี กันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่โอ้ว้าวโจรอย่าไปอยู่ใกล้พวกมันนะ
พี่ดังพี่ดังพี่ตังไปช่วยไปช่วยข้าหนูหน่อยไปช่วยข้า
โอ้ตกตก เนี่ย
พี่ตังไปช่วยช่วย
โดนมีติดไฟโดนไปใช้ด้วยพี่นางลืมใส่ติดไฟมา ของเธอมีติดไฟอ่ะ โดนฆ่าแล้วนอกจากติดไฟมาเออ นั่นแหละนั่นแหละอีกตัวนึง โอ้โอ้ย
มันมีบอส
มีตัวใหม่มา อีกตัวเฮ้ย
เป็นบอส
เอ็มซีแล้วเราต้องช่วยเราต้องช่วย เอ็ม ซี ฆ่าละ
แล้วก็ปกป้องหมู่บ้านนี้
เราต้องปลูกบุกบ้านบุกบ้าน ว้าโอ้ยมีมันฝรั่งด้วยฉันขอมันฝรั่งนะฉันขอ
ต้องมาไม่ต้องนะ
ขอไปปลูกที่บ้านด้วยนะ อยู่ไหนนน
ไม่ดีจังปองมอง
มีฝั่งไหนโอ้ย โอ้ยตีตีใครตีใครตีใครตีโอ้ยตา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 ย
ไม่ต้องมา
มาจากฝั่งไหนอะ ถ้ามันยิงต้องตายแน่เลย
ไม่ได้
ไหน
นั่นน่ะ
อยู่ไหนยังไม่เห็น ยังไม่เห็นจริงนะนนท์
ต้องหมู่บ้าน
อ๋อ วายวายตายตายไม่อยู่ไม่ได้แล้วจ้าที่นี่อยู่ไม่ได้แล้ว มาสุดก็ตายครับเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวเดินเอาว่า เอ็ม ซี ใหม่ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นั่งพี่ต่างแล้วก็น้องโดนนะครับ ก็คือตายแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม ก็ยังไม่ต้องไปแล้วกันครับหมู่บ้าน เอ็ม ซี ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายวู้
กดแชร์กด ไลค์
วู้ เอาตายเลยบ๊ายบายจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ